คำว่าครอบครัว คือความรัก ความอบอุ่น ความเอื้ออาทร ที่ Starprint ให้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดกับพนักงาน นอกจาก Starprint จะใส่ใจลูกค้า ซัพพลายเออร์ หรือคู่ค้า และผลิตภัณฑ์แล้ว ยังให้ความสำคัญกับพนักงานทุกคน ตั้งแต่วันแรกที่เริ่มการทำงาน เพราะเราเชื่อว่าบุคลากรทุกคนคือคนที่สำคัญขององค์กร เราทุกคนคือปัจจัยสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมให้องค์กรประสบความสำเร็จ โดยใช้กลยุทธ์ Seven Nice หรือ เจ็ดดี มีสุข เริ่มแรกต้องมีสุขภาพดี สงบดี มีความเป็นอยู่ดี มีการเรียนรู้ที่ดี สนุกสนานดี การเงินดี และแบ่งปันดี
อยู่ที่นี่แล้วรู้สึกอุ่นใจครับ เพราะเรารู้สึกว่าเขาให้ความสำคัญกับเราตั้งแต่เริ่มแรกในวันที่เราเริ่มงาน ตั้งแต่ตรวจสุขภาพก่อนเริ่มทำงาน รวมทั้งดูแลสุขภาพตลอดการทำงานครับ และที่สำคัญยังมีกิจกรรมเกี่ยวกับการส่งเสริม และดูแลสุขภาพที่เปิดโอกาสให้เราได้มีส่วนร่วมอยู่ตลอด จนเรารู้สึกว่าเราคือคนสำคัญของครอบครัวนี้จริงๆครับ
การได้เข้าร่วมกิจกรรม Nice Soul หรือสงบดี ทำให้เรารู้สึกจิตใจสงบ มีสมาธิ จดจ่อในงานที่ทำ ส่งผลให้งานที่ออกมามีประสิทธิภาพ อีกทั้งที่นี่ยังสนับสนุนสิทธิและเสรีภาพในด้านศาสนา
ที่นี่ให้ความใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆอย่างมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของพนักงาน สวัสดิการที่ดี อาหารที่มีคุณภาพตามหลักโภชนาการในราคาถูก อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากคือ บ้านหลังนี้มีฟาร์มฮักสวนผักไร้สาร ที่เอาไปใช้ในการทำอาหารที่โรงอาหาร ให้เราได้ทานแต่สิ่งดีๆ และเรายังสามารถนำเอาองค์ความรู้ตรงนี้ ไปต่อยอดปลูกทานเองที่บ้านได้อีกด้วยค่ะ
ที่นี่เปิดโอกาสให้เราได้เรียนรู้เพื่อพัฒนา และส่งเสริมทักษะใหม่ๆให้กับตัวพนักงาน ผ่านหลักสูตรการอบรมที่จัดขึ้นทั้งภายในและภายนอกบริษัท เพื่อนำความรู้ที่ได้มาพัฒนาและปรับปรุงวิธีการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นอยู่เสมอ
ที่นี่ทำให้ความคิดเปลี่ยนไปเลยค่ะ จากเดิมที่คิดว่าในแต่ละวันต้องทำงานอย่างเคร่งเครียด ซีเรียส กลายเป็นว่ามีกิจกรรมดีๆมากมาย ที่ช่วยส่งเสริมการทำงานให้สนุกสนาน ผ่อนคลายและมีความสุขอยู่เสมอ ส่งผลให้ผลการทำงานของดิฉันออกมาดียิ่งขึ้น ไม่ว่าบริษัทจะจัดกิจกรรมอะไรก็อยากจะเข้าร่วมอยู่เสมอ ยิ่งอยู่นานยิ่งรู้สึกผูกพัน และอยากมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมขององค์กรเลยค่ะ
ตั้งแต่เข้ามาทำงานที่นี่ เราได้รับคำแนะนำและให้ความรู้ด้านการวางแผนทางการเงิน ให้เรารู้จักใช้เงินใส่ใจในการออม ที่นี่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ และส่งเสริมการออมประจำวัน เพื่อเป็นการวางแผนสู่วัยเกษียณที่ยั่งยืนค่ะ
การได้เข้าร่วมโครงการหรือกิจกรรมต่างๆในบ้านหลังนี้ ที่สร้างโอกาสการแบ่งปันให้กับเรา รับรู้ถึงความสุขการเป็นผู้ให้และผู้รับ รวมทั้งเกิดความตระหนักที่จะส่งต่อสิ่งดีๆ ให้กับผู้อื่นและชุมชนรอบข้าง เพราะบ้านหลังนี้สอนให้เรารู้ว่าการแบ่งปันให้กับผู้อื่น สังคม ชุมชน สร้างความสุขที่ยั่งยืนให้กับตัวเราเองและครอบครัวค่ะ
บุคลากรทุกคนเป็นเหมือนครอบครัวของเรา เราเชื่อว่าหากพนักงานมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีความสุขในการทำงาน ก็จะส่งผลให้ผลงานที่ออกมามีคุณภาพที่ดี มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น และองค์กรก็จะบรรลุเป้าหมายที่ตั้งไว้ และก้าวสู่ความสำเร็จเป็นผู้นำการผลิตบรรจุภัณฑ์ในระดับภูมิภาคและระดับโลก